กลุ่มเด็กและเยาวชนนะคะถือว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายที่มีความสำคัญมากที่สุดและมีสัดส่วนมากกว่าประชากรกลุ่มอื่นๆนะคะในการที่จะเข้าถึงปัญหาของยาเสพติดค่ะการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ในโครงการภาคฤดูร้อนของเทศบาลเมืองคอหงส์นั้นจะเป็นเกราะป้องกันปัญหายาเสพติดได้เป็นอย่างดีให้กับเด็กและเยาวชนค่ะ เมื่อพูดถึงปัญหายาเสพติดคนส่วนใหญ่ก็มักจะมุ่งความสนใจไปที่กลุ่มผู้ผลิตผู้ค้าและผู้เสพยาเสพติดโดยเฉพาะผู้เสพยาเสพติดที่เป็นเด็กและเยาวชนซึ่งเป็นผู้ได้รับผลกระทบโดยตรงจึงทำให้ทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นบิดามารดาครูผู้ปกครององค์กรภาครัฐและเอกชนตลอดจนสื่อมวลชนต่างก็ให้ความสนใจที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยเฉพาะการพยายามสื่อสารเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องแก่เด็กและเยาวชนให้มีชีวิตที่ดีงามห่างไกลยาเสพติดศิลปวัฒนธรรมเป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะช่วยจรรโลงจิตใจให้เด็กและเยาวชนได้ห่างไกลจากยาเสพติดโดยการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์มาเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมที่ตนเองชอบและถนัดดังเช่นสมาชิกตัวน้อยที่จะพร้อมกันณวัดคลองเปลเพื่อทำการฝึกซ้อมการรำมโนราศิลปะการแสดงที่ขึ้นชื่อและเป็นเอกลักษณ์ประจำถิ่นปักใต้กลุ่มเด็กและเยาวชนกำลังหัดรำมโนรากันอย่างขมักเขม้นท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่นและเป็นกันเองโดยที่มีครูที่รำมโนราซึ่งเป็นลูกสาวของแม่ครูสายใจเรืองสวัสดิ์คณะมโนราสายใจวีรศิลป์แห่งบ้านคลองเปลมาช่วยสอนด้วยใจรักและทุ่มเทโดยไม่มีค่าตอบแทนใดๆเพราะต้องการที่จะฟื้นฟูและสืบสานวัฒนธรรมพื้นบ้านแขนงนี้ให้อยู่คู่ท้องถิ่นสืบไปการส่งเสริมการรำมโนราให้กับเด็กและเยาวชนอย่างจริงจังจะเป็นการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นภาคใต้และยังได้พบว่าเด็กมีสมาธิมากขึ้นการเรียนดีขึ้นมีความอดทนเสียสละเกิดความเอื้ออาทรมีน้ำใจรู้จักแบ่งปันมีความกล้าแสดงออกและเพื่อชักนำให้เด็กและเยาวชนได้หันมาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ห่างไกลยาเสพติด
ก็คือได้สมาธิค่ะในการฝึกมโนราเนี่ยคือถ้าเด็กไม่มีสมาธิก็จะฝึกไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่ามีสมาธิ เด็กก็จะฝึกได้ก็คือทำให้ นิ่งในการคิดแล้วมันจะเป็นผลดีกับการที่เราจะไปเรียนด้วยคือมันส่งผลไปหลายๆด้านด้านอารมณ์ด้วยคือเด็กจะไม่ไม่ก้าวร้าวเพราะอยู่กับดนตรี ค่ะ
ในการฝึกรำมโนราของเด็กและเยาวชนได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากโรงเรียนเทศบาลสี่เจ้าอาวาสวัดคลองเปลและผู้ปกครองที่เล็งเห็นความสำคัญในการเห็นผลดีของการปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนได้สืบสานศิลปะการแสดงมโนราที่เป็นเอกลักษณ์ประจำถิ่นปักใต้ซึ่งกำลังตกอยู่ในสภาพที่ใกล้สูญหายไปจากท้องถิ่นมากขึ้นทุกขนาดแสดงให้เห็นถึงการร่วมแรงร่วมใจกันทุกฝ่ายและเชื่อแน่ว่าเด็กและเยาวชนเหล่านี้จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีมีคุณภาพมีทักษะชีวิตมีเหตุมีผลที่จะสามารถปฏิเสธสิ่งไม่ดีและอบายมุขต่างๆได้
ช่วยให้เด็กได้ห่างไกลจากอบายมุขได้สิ่งเสพติดได้แล้วก็ก็มาอยู่ที่วัด เช่นมาจากที่อื่นก็ สามารถกลับไปโชว์ได้รักษาวัฒนธรรมไม่ได้เพราะฉะนั้นอยากจะให้วัดวารามในโรงเรียนได้ส่งเสริมกิจกรรมนี้เด็กได้ออกกำลังกายด้วยและก็ได้ ศิลปะวัฒนธรรมของ ทางภาคใต้เราไว้ด้วย
อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่มีความน่าสนใจไม่แพ้กิจกรรมมโนรานะคะก็คือกิจกรรมนาฏศิลป์ค่ะก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งในการใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์และห่างไกลจากยาเสพติดของโครงการภาคฤดูร้อนของเทศบาลเมืองคอหงส์นะคะเราจะไปติดตามกิจกรรมนี้ที่ค่ายเสนานรงค์กันค่ะ เด็กและเยาวชนกำลังสนุกสนานกับการเรียนนาฏศิลป์ไทยซึ่งทำให้เด็กๆได้ซึมซับถึงคุณค่าเกิดความภาคภูมิใจในความเป็นไทยรักและหวงแหนในมรดกทางวัฒนธรรมของไทยและเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กได้แสดงออกตามความสามารถของตนเองอย่างอิสระใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันภัยจากยาเสพติด
หนูชอบมากเลยอะค่ะนาฏศิลป์นะคะหนูชอบจริงๆค่ะ แล้วก็ได้ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ด้วย แล้วก็ได้ได้ห่างไกลจากยาเสพติดนะคะ ค่ะ
ศิลปะการแสดงมโนราและนาฏศิลป์ไทยจะมีส่วนช่วยหล่อหลอมให้เยาวชนมีความภาคภูมิใจและเห็นคุณค่าของวัฒนธรรมรู้จักที่จะเลือกรับรู้จักการถ่ายทอดรู้จักการรักษาวัฒนธรรมที่ดีงามให้คงอยู่คู่กับคนในสังคมสืบไปธวัชชัยวรรณโรจน์ถ่ายภาพสุภาวดีบุญมี เอ็น บี ที สงขลารายงาน